นะนะ ณวันนี้นะเราโอ้โหโอกาสเจอพระเจ้าไม่ใช่ง่ายนะ โอกาสในการที่สัตว์จะอยู่ประพฤติพรหมจรรย์เนี่ยนะ ถ้าเธอไปเกิดเป็นสัตว์นรกก็ไม่มีโอกาส ไปเกิดเป็นเดรัจฉานไม่มีโอกาสเกิดเป็นเปรตวิสัยไม่มีโอกาส มาเกิดเป็นมนุษย์ไม่เจอพระเจ้าตรัสรู้ก็ไม่มีโอกาส เกิดเป็นมนุษย์เจอพระเจ้าตรัสรู้แต่ไม่สอนไม่สั่งสอนก็ไม่มีโอกาส ไปเกิดเป็นเทวดาที่มีอายุยืนยาวก็ไม่มีโอกาส เกิดมาเป็นมนุษย์เจอผู้เจ้าผู้เจ้าตรัสรู้ผู้เจ้าสอนแต่ดันเป็นบ้าก็ไม่มีโอกาสอีก โอกาสที่แปดต้องเป็นมนุษย์ไม่เป็นบ้านะเจอผู้เจ้าผู้เจ้าสั่งสอน ผู้เจ้าจึงบอกไม่ใช่ง่ายในการที่สัตว์จะได้มีโอกาสในการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ แล้วโยมจะปล่อยโอกาสเนี่ย ซึ่งเหลือไม่กี่ปีอ่ะ นะหรือไม่กี่วันไม่กี่เดือนแล้วเราก็จะตายจากโลกนี้ไป เราจะมางงอยู่ทำไมใช่ไหม แล้วสัตว์คือมนุษย์เนี่ยที่ตายแล้วได้กลับมาเป็นมนุษย์อีกเนี่ย ผู้เจ้าบอกเหลือเท่ากับเศษดินปลายเล็บเทียบกับดินในมหาปฐพี นั่นคือถ้าโยมไม่ถึงโสดาบันหรือไม่ได้สร้างเหตุเพื่อความเป็นโสดาบันเนี่ยโยมพยากรณ์ตัวเองได้เลยว่า ตายไปหลังจากมนุษย์เนี่ยไม่ได้เป็นมนุษย์อีกแน่นอน และเทวดาก็ไปยาก ที่เหลือก็คือนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย คติเรานั่นคือตรงนั้นแน่นอน